ชาวราศี กุมในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้สำหรับชาวราศี กุมจะมีในเรื่องของ การเดินทางไม่ค่อยอยู่ติดบ้านเสียเท่าไหร่ในช่วงเดือนนี้ การเดินทางจะเกี่ยวโยงกับเรื่องของการเงินบางท่านอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเอกสาร บางท่านมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของคดีความเพราะฉะนั้น ในช่วงเดือนพฤษภาคมตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่15นี้ ใครที่มีปัญหาเกี่ยวเรื่องเอกสารจะจัดการได้จะมี คนกลางเข้ามาช่วยหมายความว่า จะมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามายื่นมือช่วยอยู่เบื้องหลัง นะชาวราศีกุมก็คือท่านที่เกิดระหว่างวันที่13กุมภาพันธ์จนถึงวันที่13มีนาคมที่ราคา นะสำหรับชาวราศีนี้ ในเรื่องของการเจ็บการป่วยใครที่ เจ็บป่วยอยู่ใครที่มีโรคไม่ว่าจะเป็นโรคเกี่ยวกับเรื่องของอะไรเกี่ยวกับเรื่องโรคติดต่อเกี่ยวกับเรื่องของลำไส้เกี่ยวกับเรื่องของทางเดินหายใจ อาการจะดีขึ้น นะอาการจะเริ่มทุเลาลงทุเลาลงหาย ส่วนเรื่องการเงินเนี่ยอาจารย์ต้องบอกว่าชาวราศีนี้จะไปโฉลกกับผู้หญิงซะมากกว่า เพราะฉะนั้นท่านที่เกิดในราศี กุม ก็จะมีโอกาสที่จะได้รับความช่วยเหลือจากผู้หญิงในเรื่องการเงินส่วนในเรื่องของเอกสารส่วนในเรื่องอะไรที่เกี่ยวข้องกับกฎหมาย ผู้ชายนะผู้ชายจะเข้ามาช่วย เหลือชาวราศี <coughs> กุมเพราะฉะนั้นก็หมายความว่า ชาวราศีนี้ ใครที่กำลังเดือดร้อนนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การให้เงินยืมแล้ว ก็ไม่ได้คืนสักทีนะทำอะไรผิดพลาดเอกสารเซ็นผิดเซ็นถูกสุดท้ายแล้วให้ระวังเรื่องของการถูกช่อถูกโกงหรือว่าการถูกหักหลังในเรื่องของลายเซ็นเอกสารสำคัญสำคัญเพราะฉะนั้น การที่เราจะไว้ใจใครสักคนหนึ่ง เพื่อเป็นตัวแทนเรามันค่อนข้างที่จะ ใช้ความสังเกตสังกาใช้ในเรื่องความรายละเอียดค่อนข้างเยอะทีละขา ว่าแบบนี้ละกันส่วนท่านใดที่กำลังหาบริวารอยากจะได้ลูกน้องหรือบางท่าน กำลังเปิดร้านเปิดรวงใหม่ อยากจะได้บริวารมาในช่วงนี้ชาวราศีกุมก็จะได้ลูกน้องบริวารเข้ามา เพราะหลายๆครั้งปัญหาใหญ่ก็คือเรื่องของแรงงาน เนี่ยและอาจารย์ขอ พูดสักหน่อยเหอะในเรื่องของ การทำธุรกิจการทำการค้าหรือว่าทำอะไรที่เกี่ยวกับ อุตสาหกรรมขนาดใหญ่หลายๆท่านกำลังวางโครงการอยากจะขยับขยายโรงงานให้มันใหญ่ขึ้นหรือบางท่านอาจจะยุบให้มันเล็กลงเพราะฉะนั้นในช่วงนี้จะมีการเปลี่ยนแปลง ตัดทิ้งบอกบางส่วนเสริมบางส่วน ก็ถือว่าในช่วงเดือนนี้เป็นจังหวะที่ดีที่ชาวราศีกุมจะได้ทำอะไรใหม่ๆนะว่ากันเช่นนี้เลยส่วนในเรื่องข้าวของต่างๆที่หายไปแล้วจะได้เจอ นะไพ่หกถ้วยเป็นสัญลักษณ์ของการเจอหรือหมายความว่าใครที่มีศัตรูอยู่ ไม่ถูกกันเกิดการหักหลังกันศัตรูเหล่านั้นจะหมดกำลังไปเอง แล้วสุดท้ายก็กลับมาสนับสนุนเรา ด้วยเงื่อนไขใดก็ไม่ทราบได้แต่อาจจะหมายความว่าเป็นเรื่องของการพักรบชั่วคราว มีศัตรูคนเดียวกัน นะเพราะฉะนั้นศัตรูของศัตรูก็คือมิตร อ่ะว่ากันเช่นนี้เอาเป็นว่าสำหรับชาวราศีกุมเนี่ยเรื่องการเงินถือว่าเด่นมากๆเพราะอยู่ในตำแหน่งตรงฐานชะตาเลย นะใครที่ติดขัดอยู่ในเรื่องของการเงินก็จะเกิดความโชคดีเกี่ยวกับเรื่องของเงินแต่อาจารย์หมายความว่าอย่างนี้ดีกว่าหมายความว่าเรื่องของมรดก เรื่องของทรัพย์สมบัติที่ส่งต่อมาจากเสด็จปู่เสด็จย่า เสด็จพ่อเสด็จแม่ นะก็จะตกทอดมาถึงเราแต่ก็มันจะมีในเรื่องของอย่างที่พูดไปแล้วเรื่องของเอกสาร ระวังตรงนี้ดีๆนะ ส่วนในเรื่องของ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนท่านใดอยากจะดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์ก็แอดไลน์มาที่094 419 8566นะแล้วก็อีกหนึ่งเบอร์094 781 4568ส่วนเรื่องรายละเอียดจะอยู่ด้านล่างนี้ จะอยู่ด้านล่างนี้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นค่าครู หรือบางท่านอยากจะออกแบบโลโก้ตามหลักฮวงจุ้ยอันนี้ก็ว่ากันตามนั้น นะเอาเป็นว่าธุรกิจหรือท่านใดที่ กำลังไม่มีความมั่นคงในเรื่องของหน้าที่การงาน อาจจะมีการย้ายตำแหน่ง อาจจะมีการย้ายสถานที่นะสำหรับชาวราศีนี้บางท่านอาจจะกำลังไปเจอหัวหน้าใหม่ผู้บริหารใหม่ต้องทำให้ชาวราศีกุมปรับตัวค่อนข้างมาก โลกใบนี้กำลังเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากอาจารย์บอกเลยแม้กระทั่ง ในสื่อโซเชียลมีเดียที่เราเชื่อกันว่าการลงทุนระยะยาว มันยังใช้ได้ในยุคปัจจุบัน ตั้งแต่ปี 70 มาจนถึง ปี 2000 คำว่าการลงทุนระยะยาวไม่มีเกิดขึ้นอีกต่อไป นะช่วง 70 เนี่ยมันจะมาในรูปแบบนี้แต่พอมาถึงปี 2000 กราฟมันขึ้นแบบนี้ ถ้าหมายความว่าตั้งแต่ปี 2000 ถ้าจะต้องลงทุนระยะยาวกราฟมันจะต้องเดินในรูปแบบนี้ ค่อยๆไปแล้วก็ค่อยๆขึ้นอีกแต่นี่ไม่ใช่พอถึงปี 2000 ปุ๊บ 2-3 ปีหลังจากนั้นมันตกหล่นตุ๊บลงมา หลังจากนั้นอีกไม่นานเท่าไหร่แม่งขึ้นไปอย่างนี้เลยหลังจากนั้นแม่งตกหล่นตุ๊บลงมาอีกแล้วเพราะฉะนั้นในเรื่องของการลงทุนระยะยาวไม่มีอยู่จริงอีกแล้วหลังจากปี 2000 นะเพราะฉะนั้นใครที่กำลังอยากจะไปลงทุนไม่ว่า จะเป็น อะไร S&P 500 อะไรก็แล้วแต่ไม่มีคำว่าการลงทุนระยะยาวอีกต่อไป แม้กระทั่งในช่วงนี้เราก็ มันเกิดแล้วในเรื่องของอะไรราคาทองคำที่มันพุ่งไปเพราะอะไรอเมริกาหลังจากที่เอามาตรฐานทองคำออกจากดอลลาร์ แม่งก็ผลิตเงินมหาศาลแล้วอเมริกาก็อยากจะได้ทองคำเป็นของตัวเองก็คือน้ำ ทองคำใต้ดินก็คือน้ำมันนะมันถึงเกิดการไปฆ่าซัดดัมมันถึงเกิดการไปฆ่ากัดดาฟี ถึงมีสงครามต่างๆเพื่อจะได้วัตถุดิบตรงนี้มาเพื่อเป็น backup ให้กับดอลลาร์ตัวเอง นะอาจารย์เทพแล้วมันเกี่ยวเหี้ยอะไรกับพวกหนูเนี่ยอาจารย์บอกว่าทุกคนต้องระวังให้ดีแม้กระทั่งคนที่เป็นทนายความคนที่เป็นหมอนะสามารถที่จะตกงานได้จากการใช้หุ่นยนต์แล้วตอนนี้มันก็เกิดขึ้นแล้ว อาดิดาสกลับไปผลิตที่ประเทศเยอรมันเรียบร้อยกลับไปผลิตที่อเมริกาเรียบร้อยอเมริกาจะปิดแคนาดาปิดประเทศทำของตัวเองหมดเลยแต่ไม่ได้ใช้แรงงานคนกลับกลายเป็นว่าใช้หุ่นยนต์เพราะฉะนั้นเรื่องตรงนี้ต้องระวังถ้าใครที่กำลังมอง ตัวเองว่าจะไปในทิศทางใดดีอาจารย์แนะนำว่า อันดับแรกลองเอาตัวเองเข้ามาอยู่ใน โซเชียลมีเดียแบบที่อาจารย์ทำเนี่ยเริ่มจากเล็กๆน้อยๆเริ่มจากต้นทุนค่าอินเทอร์เน็ตกับกล้องในโทรศัพท์มือถือ เพื่อให้คนรู้จักเรามากขึ้นนะเพราะฉะนั้น ในตรงนี้อาจารย์บอกว่าชาวราศีกุม จะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลง จะมีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงแน่ๆแต่การเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ส่งผลให้ชาวราศีกุม มีความโชคดีในเรื่องของการเงินการทองเปลี่ยนแปลงเดินทางอะไรพวกเนี้ยเอาขนาดจะมีการเกิดขึ้นในช่วงนี้แล้วก็ให้ระวังในเรื่องของอะไรสุขภาพว่าไปแล้ว ส่วนในเรื่องของการลงทุนกับ ลูกพี่เก่าๆลูกน้องเก่าๆตรงนี้ดูดีๆหน่อยนะอาจจะส่งผลอาจจะเจอปัญหาหรือเราอาจจะเคยทำแล้วเราโดนหักหลังแล้วเราก็ยังไม่เข็ดเราก็ยังกลับไปทำกับเขาอีก เพราะคำพูดหรือว่าเพราะความเห็นใจความสงสารอะไรก็แล้วแต่นะเพราะฉะนั้นชาวราศีกุมเนี่ย เป็นชาวราศีแห่งการประดิษฐ์คิดค้นนะชาวราศีนี้ชอบทำอะไรเพื่อสังคมชาวราศีกุมชอบทำอะไรที่เกี่ยวกับบุญสุนทานแล้วก็มีความเชื่อ ในเรื่องของสิ่งที่มองไม่เห็นสิ่งลี้ลับต่างๆแต่ชาวราศีกุมได้ดาวที่เขาเรียกว่าดาวใหญ่ดาวดีก็คือดาวพฤหัส เป็นดาวแห่งโชคลาภเป็นดาวแห่งความสำเร็จเป็นดาวแห่งทรัพย์สมบัติ นะเพราะฉะนั้นตรงนี้บางท่านอาจจะมี ทรัพย์มาก ทรัพย์ระหว่างกลางหรือบางท่านอาจจะจนอันนี้แล้วแต่บุญแล้วแต่กรรมแต่ 95% ชาวราศีกุมยังไงก็แล้วแต่ถ้าไม่ท้อ ประสบความสำเร็จรวย รวย นะ สำหรับชาวราศีนี้ในเรื่องของเด็กๆในเรื่องของหนูน้อยอะไรพวกนี้ที่เรากำลังส่งเรียนส่งการศึกษาต่อให้พวกเขา สิ่งที่อาจารย์กำลังจะบอกต่อไปหรือว่าจะเตือนต่อไปในเรื่องของการกู้ยืมเงินเพื่อการศึกษาอันเนี้ยอาจารย์บอกเลยว่า ลูกของเราจะเป็นหนี้ไปตลอดชีวิตเพราะมัน ล้มละลายไม่ได้ นะแล้วรัฐบาลก็สร้างสิ่งเหล่านี้มาเพื่อเขาจะได้มีดอกเบี้ยเพราะนั้นลูกหลานเราที่กำลังไปร่ำไปเรียนแล้วไปกู้ยืมเงินเนี่ยดอกเบี้ยมหาศาลเลย นี่คืออีกหนึ่งธุรกิจที่รัฐบาลทุกรัฐบาล ทำอยู่กยศ.อาจจะมองว่าเป็นเรื่องของการให้โอกาสแต่จริงๆแล้วมันมีดอกเบี้ยมหาศาลตามหลังหลายๆคนเรียนจบมาแล้วก็ไม่มีปัญญาที่จะคืนเงินกยศ.เพราะมันมาพร้อมดอกเบี้ย นะอันนี้คือสิ่งที่จะเตือนไว้เอาเป็นว่าสำหรับเรื่องของ ท่านที่อยู่ณยังต่างประเทศอันนี้ไม่โดดเด่นเท่าไหร่บางท่านอาจจะกำลังวางแผนเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางกลับนะเดินทางกลับอยากจะมีเงินไม่ใช่อยากจะมีบ้าน อยากจะมีรถเพราะอะไรได้เงินมาก้อนหนึ่งแล้วก็กำลังตัดสินใจว่าอาจารย์เทพ หนูควรจะซื้อบ้านดีไหมแล้วราคาที่ควรจะซื้ออยู่ที่เท่าไหร่อาจารย์มีเคล็ดลับอยู่หนึ่งอย่าง สมัยนี้ ชัยภูมิที่ดีแล้วราคาไม่สูง แถบชานเมืองดีที่สุดแต่เงื่อนไขคือ ชานเมืองนั้นควรจะใกล้กับมอเตอร์เวย์ราคาบ้านจะถูกลงเกือบ 50% นะจะถูกลงเกือบ 50% เพราะฉะนั้นเมื่อเราจะเข้าเมืองก็ขับรถไปไม่เท่าไหร่ก็เข้าเมืองได้แล้ว อาจจะดูไกลแต่ความสะดวกในเรื่องของถนนเส้นที่มันยาวไม่มีไฟเขียวไฟแดงเยอะหรือจะออกต่างจังหวัดก็จะสามารถออกต่างจังหวัดได้เร็วขึ้นแล้วมันก็ประหยัดเงินในกระเป๋าเราเยอะโขส่วนในเรื่องของอากาศต่างๆผังเมืองใหม่ ที่ออกแบบแถบชานเมืองเนี่ยเป็นผังเมืองที่ดีกว่าผังเมืองเก่า เรื่องการน้ำท่วมเรื่องของต้นไม้ความอุดมสมบูรณ์ของอากาศก็ยังมีอยู่นะบางท่านอาจจะคิดว่าอาจารย์หนูอยากจะซื้อบ้านด้วยแล้วก็ซื้อรถแบบไหนดี มือสองดีสุด อย่าไปมีความเชื่อว่ามือหนึ่งดีที่สุด ตูดแตะเบาะขับรถออกมาจากโชว์รูมกลายเป็นมือสองทันทีราคาตกทันทีเพราะฉะนั้นถ้าจะเล่นรถอาจารย์แนะนำว่าซื้อรถมือสองปีใหม่ๆราคาไม่แรงดูสภาพดีๆ ไปลองขับดูก่อนแม้กระทั่งรถยุโรปที่บอกว่าเป็นรถเศรษฐีเดี๋ยวนี้แม่งไม่ใช่เศรษฐีต่อไป ฮะราคาซ่อมบำรุงให้ตายหายังไงก็แล้วแต่ยังไงก็ถูกกว่ามือหนึ่ง เพราะฉะนั้นความเชื่อหลังสงครามโลกครั้งที่สองกับยุคนี้มันคนละเรื่อง นะเพราะสมัยก่อนเนี่ยรุ่นเสด็จพ่อเสด็จแม่เสด็จตาเสด็จยายเราเนี่ย ฝากเงินดอกเบี้ย 15% นะแต่พอมาถึงยุคนี้ดอกเบี้ยติดลบด้วยซ้ำญี่ปุ่นดอกเบี้ยติดลบ หลายๆประเทศในโซนยุโรปดอกเบี้ยติดลบเพราะฉะนั้นยิ่งฝากเงินยิ่งขาดทุนเพราะของมันแพงขึ้นเรื่อยๆทำไมอาจารย์เนบถึงจะต้องแนะนำให้ซื้อทองคำแล้วลองหันกลับไปดูว่าตอนที่เราเป็นเด็กๆหรือวัยรุ่นจำความได้ราคาทอง1 บาทเท่าไหร่ แล้วตอนนี้ราคาทองอยู่ที่เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นราคาทองมันเท่ากันทั่วโลก ถ้าดวงดีแล้วจังหวะดีแล้วแม่ถูกหวยว่าซื้ออะไรซื้อทองเก็บแม่งเลย ผัวให้ทรัพย์สมบัติมานะบ้านหลังใหญ่ไม่ได้เป็นอะไรที่ทันสมัยต่อไปมันเป็นภาระด้วยซ้ำไปหาบ้านหลังเล็กๆแต่เต็มไปด้วยคุณภาพดีกว่าเต็มประสิทธิภาพจะดีกว่าประหยัดเงินได้เยอะ แม้กระทั่งประเทศอิหร่านค่าเงินเหลืออยู่หน่อยเดียวเหมือนแทบเหมือนกระดาษแต่ถ้าเป็นทองคำล่ะสามารถที่จะสื่อสารในเรื่องของซื้อขายได้ทั่วโลก นะเอาเท่านี้แล้วกันเดี๋ยวจะยาวเหยียดเอาเป็นว่าในเรื่องของศัตรูว่าไปแล้วนะจะกลับมาเป็นมิตรกับเราจะกลับมาเขาเรียกสู่ฮกให้เลยแต่ก็อย่าดีใจไปว่าเฮ้ย เขาไม่กล้ากับเราจำไว้ว่าไม่มีอะไรแน่นอนถ้าบังเอิญไอ้ดาวบ้าดาวบอมันเข้ามาไอ้หาศัตรูเก่าเราเสือกเพี้ยนอีกแม่งกลับมาหักหลังเราอีกอันนี้ต้องคอยระวัง ต้องคอยระวังนะเพราะฉะนั้นชาวราศีนี้ ถือว่าเป็นหนึ่งราศี ที่ชีวิตค่อนข้างดีนะสำหรับในปีนี้แล้วสิ่งที่อาจารย์เห็นในเรื่องของ <coughs> แผ่นดินไหว ขอสรุปไพ่สองใบ นะสรุปไพ่สองใบสำหรับชาวราศี กุม เฮ้ย เมื่อกี้อาจารย์ได้กดไอ้ไข่ปะวะไอ้เหี้ย ไม่น่ากดนะเนี่ย อุ้ย อะไรวะอะอย่างนี้เลยแล้วกันนี่โอ้โหแผ่นดินไหวแผ่นดินเดือด นี่อ๋อ นะสิ่งเหล่านี้อาจารย์หมายความว่ายังไงอาจารย์ขอโยงเข้าไปในเรื่องของแผ่นดินสะเทือนแล้วกัน Earthquake Earthquake หมายความว่ายังไงหมายความว่าไพ่เหล่านี้เป็นไพ่ในเรื่องการสูญเสีย การดำเนินชีวิตบางครั้งเชื่อเถอะว่าถึงแม้ว่าจะเป็นหมอดูเราก็ไม่รู้หรอกว่า พรุ่งนี้กับความตายอะไรจะมาก่อนกันเพราะฉะนั้นอะไรที่เราทำแล้วมีความสุข จงทำซะ ถ้าความสุขที่เรากำลัง ทำอยู่ไม่ได้ไปทำความเดือดร้อนให้ใครไม่ได้ไปเอาเปรียบใครไม่ได้ไปโกงใครขอให้เริ่ม ทำตั้งแต่วันนี้อย่ามีเงินแล้วต้องใช้ ให้เกิดการไหลเวียนเงินที่ไม่ได้ใช้หมายความว่าเหมือนกับน้ำที่ ไม่ไหลน้ำเน่าอันนี้ไม่ดี นะเพราะฉะนั้นเกิดให้เกิดการไหลเวียนแล้วอาจารย์ขอพูดอีกสักอย่างหนึ่งในเรื่องการลงมือทำ หลายๆคน ไม่เคยคิดจะเอาพรสวรรค์ของตัวเอง มาลงมือทำเลยได้แต่คิดแต่ก็ไม่ได้สร้างได้แต่คิดแต่ก็ไม่ได้กระทำเพราะฉะนั้นในเรื่องของความฉลาดต่างๆไม่ว่าจะเป็น EQ ไม่ว่าจะเป็น EQ หรือความฉลาดทางด้านร่างกายความฉลาดใน ทางด้านร่างกายสำคัญที่สุดแล้วมาเป็นอันดับหนึ่ง นะเพราะฉะนั้นการเรียนรู้ของเรา จากการลงมือทำจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเราเริ่มขยับเขยื้อนตัวเองเริ่มทำบางสิ่งบางอย่างแล้ว EQ จะตามมา AQ จะตามมา บางท่านอาจจะคิดว่าเฮ้ยระบบการศึกษาในยุคสงครามโลกครั้งที่สองกับสมัยนี้เหมือนกันไม่เหมือนแล้วการเรียนรู้ของเราจะเกิดก็ต่อเมื่อเราเดินออกมาจากมหาวิทยาลัย <coughs> นะอันนี้คือการเรียนรู้จริงๆส่วนการเรียนการรู้การศึกษาในระบบ มันคือเรื่องการศึกษาการท่องจำไม่ค่อยได้มีกิจกรรมอะไรเท่าไหร่นะเพราะฉะนั้นขอให้เริ่มใช้ชีวิตตั้งแต่วันนี้ พรุ่งนี้ค่อยๆเดินไปนะแล้วชาวราศีกุม ประสบความสำเร็จรวย อ่ะ เดี๋ยวอาจารย์จะพูดถึงเรื่องของกระเป๋าสตางค์และท่านใดไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องของการขายของอาจารย์ ก็ รายการอื่นมีเยอะแยะ <coughs> ทำไมอาจารย์เทพต้องขาย อาจารย์มีสูตรอยู่สูตรหนึ่ง การขายเท่ากับรายได้อย่ารังเกียจการขายจำไว้เลยทุกคนขายหมดแค่ขายส่วนที่ต่างกัน ขายไปเถอะอาจารย์เบียร์ยังขายน้ำพริกเลยขายเสื้อผ้าอะไรของแกแกก็ขาย แต่อาจารย์มองวันนี้ สำหรับอาจารย์เบียร์ไม่ได้เสพนะพอดีมันแวบๆเข้ามาก็ฟังหน่อยนึง กลายเป็นว่าบุคคลคนนี้ หนักกว่าหมอดูนะ จะหนักกว่าหมอดูแต่แค่อ้างอิงในเรื่องของ บทอาจจะเรียกว่าบทความของพระพุทธเจ้าก็ได้เอกสารจากพระพุทธเจ้าที่ส่งต่อมาแล้วก็กลายเป็นว่าเขาเป็นผู้เผยแผ่ศาสนาแต่กลายเป็นว่าในเรื่องของอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นอาจารย์ถ้าอาจารย์มองว่าอาจารย์เบียร์กลายเป็นนักตัดสินตัวยง เบอร์หนึ่งได้เหรียญทอง นะ หมอดูก็จะทำนายว่า แผ่นดินจะไหวตึกจะถล่มไฟจะไหม้เรื่องของเขาใครจะเชื่อก็เชื่อไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรเพราะเขาไม่ได้ไปเก็บตังค์ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้โอเค อาจารย์เบียร์อาจจะมีชื่อเสียงมากขึ้นเงินทองหลั่งไหลเข้าไปมากขึ้นจากการทำบุญนะแต่อีกฝั่งหนึ่งอาจารย์เบียร์กำลังสร้างศัตรูอาจารย์ว่าสิ่งนี้ไม่มีประโยชน์แต่อาจารย์เทพบอกได้เลยว่าไม่เคยโกรธไม่เคยอะไรกับความคิดของอาจารย์เบียร์ นะเพราะมันมีเรื่องของอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องตราบใดที่อาจารย์เบียร์ยังต้อง กินข้าวกินปลามีบ้านต้องใช้เงินจ่ายค่าน้ำค่าไฟแน่นอนเป็นเรื่องของผลประโยชน์ นะแต่ถ้าผลประโยชน์นั้นจะเอาไปทำบุญจารย์เบียร์ไม่รับซักกระหลึงไม่แดกข้าวแดกน้ำเรื่องมึง ไม่ต้องเสียค่าไฟนั่นเรื่องของจารย์เบียร์ แต่สุดท้ายแล้วสิ่งที่ทำก็เพื่อ เงิน อาจารย์แรงไปปะวะไม่แรงหรอกอาจารย์บอกเลยบางครั้งบางคราวพวกเราที่โดนหลอกก็เพราะว่าเราไม่มีความรู้ ที่มากพอไม่ได้หมายความว่าพวกเราโง่แต่หมายความว่าบางครั้ง บางอย่างเราก็ไม่รู้แล้วเราก็เชื่อทุกสิ่งทุกอย่างแม้กระทั่ง ผู้ประกาศข่าวรู้แม่งเลยตั้งแต่ซอกตูดยังซอกเล็บ เหมือนกับคนมาอ่านข่าวคนประกาศข่าวแม่งอยู่ในสงครามอิสราเอลกับอิสราเอลปาเลสไตน์ เหมือนกับไปอยู่ในดงสงครามแล้วมาพูดเป็นฉากเป็นฉากเป็นฉากแล้วเราก็เชื่อ เนี่ย ท่านใดอยากจะเปลี่ยนฐานะทางการเงินเริ่มจากการเปลี่ยนกระเป๋า สตางค์แล้วทำไมต้องเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์อาจารย์เทพ เพราะว่ากระเป๋าสตางค์เปรียบเสมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นวัตถุมงคลเรียกทรัพย์สำหรับอาจารย์นะอาจารย์เชื่อแบบนี้มีหลายๆท่านที่เชื่อในเรื่องแบบนี้เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะเปลี่ยนฐานะทางการเงินเริ่มจากการ เปลี่ยนกระเป๋าสตางค์ ก่อนที่จะเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์หาความรู้ก่อน ชีวิตมั่งคั่งด้วยกระเป๋าสตางค์ใบเดียวเขียนด้วยคุณคาเมดะจุนอิชิโร่เขาบอกว่าเงินทองก็ต้องการสถานที่อยู่อาศัย เงินทองอยากอยู่ในสถานที่ดีๆเหมือนกับพวกเรา นะเพราะฉะนั้น อาจารย์ก็มีความเชื่อก็ทำกระเป๋าขึ้นมาแต่รุ่นนี้อาจารย์บอกว่าเป็นรุ่นพิเศษนะเป็นหนังม้าจักรพรรดิราคาถูกมากถือว่า โคตรถูก 99,000 ซิปรูดได้เหมือนเดิม 99,000 สำหรับรุ่น Exclusive และเดี๋ยวมันจะมีรุ่นเขาเรียกว่าหนักกว่านี้อีก ที่อาจารย์ตั้งไว้ราคาเนี่ยก็ถือว่า จับต้องง่ายมากนะส่วนรุ่นคลาสสิกเนี่ย 13,900 กระเป๋าสตางค์เรียกทรัพย์เสริมดวงส่วนในตู้ทั้งหมด 29,700 ทำไม ต้องใช้กระเป๋าสตางค์ ก็อย่างที่อาจารย์บอกนะกระเป๋าสตางค์เหมือนสถานที่อยู่อาศัยของเงินทองเอาไว้เรียกเงินเรียกทองให้กับเรา แล้วถ้าไม่รู้ว่าชีวิตจะไปทางไหนดีเริ่มจากการเปลี่ยนกระเป๋า แล้วจำเป็นไหมที่จะต้องเป็นกระเป๋าอาจารย์เทพเพียงคนเดียวไม่จำเป็นจะไปซื้อกับหมอดูท่านใดได้เหมือนกัน หรือจะไปซื้อแบรนด์อื่นๆบนโลกใบนี้ได้เหมือนกันแต่ให้ยึดหลัก กฎคูณ200หมายความว่า ราคากระเป๋าคูณ200นั่นคือรายได้ต่อปีที่เราจะได้ อีกหนึ่งกฎก็คือขอให้เป็นกระเป๋าสตางค์ทรงยาวแบบนี้ เพราะมันช่วยในเรื่องของภาพลักษณ์ทำให้เขาเรียกว่ามีความมั่นใจมากขึ้นถ้าคนรวยส่วนใหญ่ใช้ได้ผลเราก็ใช้ได้ผลเช่นเดียวกันแล้วทำไมต้องเชื่ออย่างนั้นคุณคาเมดะที่เขียนหนังสือเล่มเมื่อตะกี้นี้เนี่ยเขียนหนังสือเล่มนี้ เขาเป็นผู้ตรวจสอบบัญชีนะของประเทศของนักธุรกิจญี่ปุ่นเขาได้เห็นว่าทำไมคนที่ประสบความสำเร็จใช้กระเป๋าสตางค์ทรงยาวเขาก็เลยก๊อปปี้มานะ ภรรยา ได้ซื้อกระเป๋าให้คุณคาเมดะในช่วงวันเกิดของเขา หลังจากนั้นไม่นานงานใหญ่ๆก็เข้ามาหาคุณคาเมดะจนมีเงินมีทองมากมาย นะก่อนที่จะตัดสินใจลงทุนก่อนที่จะตัดสินใจซื้ออะไรก็แล้วแต่ที่มันต้องใช้เงินมากๆก็ต้องมีในเรื่องของข้อมูลก่อน แต่ไม่ได้หมายความว่ากระเป๋าราคาเท่าไหร่ก็แล้วแต่ สามารถที่จะใช้ได้มันถึงมีกฎคูณ200ราคากระเป๋าเท่าไหร่คูณ200เข้าไป99คูณ200นั่นคือรายได้ต่อปีของเราเพราะฉะนั้นการที่เราจะตัดสินใจซื้ออะไรหรือว่าลงทุนอะไรให้กับตัวเองมันใช้ความกล้าหาญ แล้วถามว่าแพงหรือเปล่าอาจารย์ราคานี้แพงหรือเปล่าถูกกับแพง เราเอาอะไรเป็นตัวตัดสิน อย่างเช่น ต้นทุนของเหรียญกระสาบ10 บาทต้นทุนมากกว่าแบงค์ธนบัตร มูลค่า 1,000 นะเพราะฉะนั้นเราไม่สามารถที่จะตีค่าอะไรได้เลย ต้นทุนธนบัตรถูกกว่าเหรียญ10 บาท ในทางกลับกันมันก็มีอีกกรณีหนึ่งพระเครื่องต้นทุนไม่ถึง30 บาทต่อองค์แต่ทำไมมูลค่าถึงขึ้นไปขนาด10 ล้าน100 ล้านเกิดอะไรขึ้นนะเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเรื่องของความเชื่อ ถ้าเราเชื่อแบบใดจะไม่ว่าเราก็จะเป็นแบบนั้นเราพูดแบบใดเราก็จะเป็นแบบนั้นเสมอนี่คือกฎของโลกใบนี้ที่รักขาแล้วอาจารย์ก็มีผลิตภัณฑ์แปะไว้ด้วยนะ ใครจะซื้อของใน Lazada จะซื้อครีมบำรุงเนี่ยก็ ถือว่าสนับสนุนอาจารย์ไปด้วยแล้วถ้าใครสังเกตดีๆอาจารย์ก็จะเริ่มทำอะไรใหม่ๆก็คือ เรื่องของการทำรายการอาหาร ไปรีวิวไปอะไรก็แล้วแต่ไม่มีการตกแต่งใดๆทั้งสิ้นนั่นคือราคาปกติอาหารราคาปกติอร่อยไม่อร่อย อันนี้คือปากของอาจารย์นะเพราะฉะนั้นในคลิปช็อตของอาจารย์ก็จะมีผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของเครื่องปรุงต่างๆอันนี้อาจารย์ก็จะมีรายได้เข้ามาตรงนี้ด้วยเพราะ YouTube เนี่ยเอานะ สมัยก่อนย้อนกลับไปเกือบ10 ปี YouTube เงินดีมากๆสมัยนี้ก็มันก็ตามสภาพ TikTok ก็มา Facebook ก็มา IG Instagram Line เลยมันมีแพลตฟอร์มวิดีโอ มันก็เกิดการแชร์ไปค่อนข้างเยอะอ้าวแล้วก็เดี๋ยวทิ้งท้ายกับไอ้ไข่ก่อนเมื่อกี้ลืมราศีมังกร ราศีมังกรแล้วเราก็มาตบท้ายกันด้วย ทำบุญรถวีลแชร์กัน ดีใจกับท่านที่ถูกหวยด้วยนะมีหลายๆท่านถูกหวยแล้วก็ โอนค่าขนมมาให้เจ้าไข่ก็ดีใจกันไป นะ รุ่นนี้ใกล้หมดแล้วเดี๋ยวจะไม่ต้องใช้ปากแล้ว เข็ม837 837จากไอ้เจ้าไข่ นะ อาจารย์บอกเลยว่าพอได้เห็นในเรื่องของแผ่นดินไหวอะไรพวกเนี้ยก็อย่างที่อาจารย์บอกเราไม่รู้ว่าพรุ่งนี้กับความตายอะไรจะมาถึงเรา ก่อนกัน นะแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็แน่นอนอยู่แล้วว่าความมาตรฐานมันไม่ได้เป็นไปตามมาตรฐานนะหลายๆครั้งที่คนทำงานราชการ รัฐวิสาหกิจหรือว่าเป็นพนักงานลูกจ้าง เก็บเงินสมทบเข้าไปกับโครงการของประกันสังคมต่างๆหลังจากเกษียณก็ได้เงินมานิดหน่อยเพื่อเยียวยาตัวเองในช่วงบั้นปลายแต่ในทางกลับกัน พวกที่เรียกตัวเองว่าเป็นนักบริหารบ้านบริหารเมืองได้อภิสิทธิ์พิเศษเต็มไปหมดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสิทธิประโยชน์จากการรักษาพยาบาลฟรีไม่ว่าจะเป็นการลาพักร้อนได้67วันต่อปีโดยที่ยังได้เงินเดือนอยู่หรือ ในเรื่องของ ได้เงินบำนาญจำนวนมหาศาลหลังจากที่เกษียณไปแล้วนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นฝั่งตรงข้ามที่พวกเราได้ยินว่าฉันต้องการเรียกร้องความเท่าเทียมต้องการความยุติธรรมปัญญาอ่อนนะแม้กระทั่งคนรวยมันก็ยังไม่มีความเท่าเทียมมันมีคนที่รวยที่สุดแล้วก็มีคนที่รวยรองลงมา คนจนก็เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นพวกนี้เป็นเรื่องของคำพูดที่สร้างขึ้นมาเพื่อให้พวกเรา เชื่อแบบนั้นแล้วก็ไปเลือกเขานั่นแหละเรียกว่าประชาธิปไตยมันเกิดขึ้นแค่ก่อนที่เราจะเข้าคูหาไปเลือกตั้งหลังจากนั้นจะเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่พวกเขาจะใช้เผด็จการในการทำโครงการต่างๆไม่ผ่านพวกเราทั้งสิ้น นะเพราะพวก ให้จำไว้ว่า สุดท้ายแล้วถ้าประชาธิปไตยมากเกินไปจะกลายเป็นคอมมิวนิสต์แล้วจะกลายเป็นเผด็จการทันทีของเราโชคดีที่เรายังมีระบบเขาเรียกว่าราชาธิปไตยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขนะเพราะฉะนั้นท่านใดอยากจะ ร่วมบุญร่วมกุศลทำซื้อรถวีลแชร์ให้กับพี่น้องผู้พิการก็ตามเบอร์บัญชีนี้อาจารย์ไม่พูดเยอะ นะก็ขอให้ชาวราศีกุม จงประสบแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษารวย